ในช่วงนี้นะคะเราจะไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งถนนสีลมนั้นก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวทั้งจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะโดยบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายนั้นก็เป็นไปด้วยความคึกคักทีเดียวค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติเดินทางมาร่วมสนุกเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆกันค่ะจากทางด้านคุณประสิทธิชัยคำบางผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ที่ต่างร่วมเล่นน้ำกับ ไทยอย่างมีความสุขครับ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายที่ถนนสีลมตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปอย่างคึกคักนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาร่วมงานจำนวนมากจนเต็มพื้นที่ถนนสีลมต่อเนื่องเข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆจนทำให้ต้องปิดการจราจรไปโดยปริยาย โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต่างสวมเสื้อผ้าสีสันสวยงามหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะเสื้อลายดอกที่นิยมใส่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาร่วมสร้างสีสันวันปีใหม่ไทยพร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ใช้เล่นน้ำอย่างปืนฉีดน้ำรูปแบบต่างๆยิ่งพอเข้าช่วงหัวค่ำนะครับก็บรรยากาศการเล่นน้ำก็ยิ่งคึกคักนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลมายังถนนเส้นนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นทั้งชายและหญิงที่มากันเป็นกลุ่มและเล่นน้ำปะแป้งกันอย่างสนุกสนานไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาสัมผัสกับวัฒนธรรมการสงกรานต์ของไทยที่ต่างเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเช่นกัน สำหรับการดูแลรักษาความปลอดภัยในการจัดงานนั้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศกิจวางกำลังกระจายโดยรอบป้องกันการก่อปัญหาอาชญากรรมการทะเลาะวิวาทพร้อมตั้งจุดตรวจคัดกรองอาวุธเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความรุนแรงโดยจะมีการดูแลสถานการณ์ไปจนกว่าจะมีการจัดงานเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ทั้งนี้นะครับจากการพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาวางจำหน่ายบริเวณงานนะครับต่างบอกกันว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ถือเป็นช่วงโอกาสทองในการที่จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารรวมถึงน้ำดื่มนะครับที่มีการนำมาใช้ในการเล่นเทศกาลสงกรานต์วันนี้นะครับในขณะเดียวกันตั้งแต่บรรยากาศในช่วงหัวค่ำนะครับก็ถือว่าเป็นไปอย่างสนุกสนานดังจะเห็นได้จากข้างหลังผมนะครับก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวเป็นวัยรุ่นเป็นคนในแวดวงต่างๆรวมถึงคน ผู้หญิงผู้ชายนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยก็เดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมากก็ถนนสีลมทั้งเส้นนะครับถือว่าตอนนี้ก็เต็มแล้วก็การจราจรบริเวณนี้ก็ถือว่าปิดไปโดยปริยายและนี่ทั้งหมดก็คือบรรยากาศสดๆนะครับจากการจัดงานสงกรานต์วันสุดท้ายที่ถนนสีลมครับคุณตีนปางครับ